อยากรู้กันไหมครับ สารเคมีกำจัดหนอนแต่ละกลุ่มออกฤทธิ์หรือมีกลไกอย่างไร วันนี้เกษตรแม็กซ์จะสรุปให้ฟัง กลุ่ม หนึ่ง เอ คาร์บาเมตและ หนึ่ง บี ออร์แกโนฟอสเฟตทำให้ระบบประสาทรวน หนอนชักเกร็ง สั่นแล้วนิ่งตาย กลุ่ม สอง เอ ไซโคลดีน ออร์แกโนคลอรีน และ สอง บี ฟีนิลไพราโซล ฟิโปร ทำให้หนอนชักตัวแข็ง ค่อยๆ หยุดนิ่ง กลุ่ม สาม เอ ไพรีทรอยด์ทำให้ระบบประสาทช็อก หนอนดิ้น ร่วงทันที กลุ่ม สี่ เอ นีโอนิโคตินอยด์ทำลายระบบสื่อประสาทการกิน หนอนหยุดกิน ค่อยๆ อ่อนแรง กลุ่ม ห้า สไปโนซิน กระตุ้นประสาทมากเกินจนทำให้เป็นอัมพาต หนอนสั่นแล้วนิ่งตาย กลุ่ม หก อเวอร์เมกติน ยับยั้งการส่งสัญญาณประสาท หนอนกระตุก หยุดกิน หยุดขยับ กลุ่ม สิบห้า ลูเฟนูรอน และโนวาลูรอน หนอนลอกคราบไม่ได้ ผิวแตก ตาย กลุ่ม สิบแปด เมท็อกซิฟิโนไซด์และโครมาฟิโนไซด์หนอนลอกคราบผิดเวลา หยุดกินอาหารและตาย
กลุ่ม ยี่สิบสอง เอ อินด็อกซาคาร์บ และ ยี่สิบสอง บี ฟีนิลไพราโซล รบกวนระบบส่งสัญญาณประสาท หนอนหยุดกินทันที ลำตัวแข็ง กลุ่ม ยี่สิบแปด คลอแรนทรานิลิโพรทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง หนอนหยุดกินทันที แข็ง เกร็ง นิ่ง ตาย